สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสามัคคีประชาชน วันนี้อยู่กับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนและดิฉันณัฐสรเลือดเตชะสกุลค่ะ คุณผู้ชมคะทุกๆวันอังคารนะคะรายการสามัคคีประชาชน เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการบินไทยค่ะ มหากาพย์การบินไทยนะคะที่อาจจะนำไปสู่หายนะของสายการบินของประเทศไทยค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านสุเทพสืบสันติวงศ์อดีตรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และท่านที่สองค่ะ กัปตันโยธินภมรมนตรี อดีตผู้บริหารสายการบินแห่งชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกรุณาเสียสละเวลามาเพื่อประเทศไทย อันนี้ถือว่าทั้งสองท่านเสียสละเพื่อประเทศไทยเลย
ค่ะ
มีแฟนๆฝากมาว่า สายการบินเนี่ยไม่ใช่สมบัติของใครคนหนึ่ง เป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศ เพราะมันเป็นลิขสิทธิ์เกี่ยวกับการบิน นะ
ครับ
ฝากท่านไว้ครับ
ขอบพระคุณครับ พวกผมก็เหมือน คนดูมวยทางทีวี
ค่ะ
นะครับ ไม่ชอบก็ปิดทีวีหรือไม่พอใจก็เอารองเท้าปาทีวี
อืม
แต่วันนี้มีโอกาสที่จะมาแสดงความคิดเห็นให้ผู้อื่นฟังบ้าง
ค่ะ
มาช่วยกันปาทีวีบ้าง
ค่ะ เพราะว่าเรื่องการบินไทยเนี่ยบอกว่าเป็นมหากาพย์การทำลายการบินไทยเลยเหรอคะอืมค่ะก็มันพูดถึงเรื่องแรกก่อนค่ะเรื่องหนี้ของการบินไทยค่ะกัปตันคะการบินไทยตอนนี้เนี่ยประสบภาวะที่มีหนี้
ถูกต้องครับ ครับ
มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็อย่างผมจะให้ดู ภาพ
ค่ะ
ทักติก่อนนะฮะคือนี่ปัญหาการบินไทยปัจจุบันนี้ที่ผมพูดถึงแรกสำหรับในฐานะที่เป็นผู้บริหารเก่าแล้วก็เป็นฝ่าย
ค่ะ
operation
ค่ะ
เราก็ดูถึงเรื่องโดยมากก็จะดูถึงเรื่อง การทำงานของนักบินใช่ไหม
อืมค่ะ
แต่ <coughs> ตัวเรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ยเรามักก็จะไม่ค่อยพูดถึงแต่ปัจจุบันนี้ที่เรา
อืมค่ะ
เห็นว่าการบินไทยประสบการขาดทุนเนี่ย ก็คือเพราะหนี้แยะ
ค่ะ
นะยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อสัก6 เดือนที่แล้ว นะฮะ เงินดอลลาร์กับเงินบาทมันแค่
ค่ะ
ครับ
อืม
30นะฮะการบินไทยมีหนี้อยู่
ค่ะ
5,000 ล้านเหรียญ
ค่ะ
ตอนนี้มัน50 35 บาทขึ้นไปแล้ว
36ครับ35 บาท 90 ครับ
36แล้วฮะอย่างนั้นก็ขณะนี้การบินไทยก็มีหนี้เพิ่มขึ้นทันทีแล้ว 30,000 ล้านบาทใช่ไหม
ค่ะอืม
ใช่ไหมการบินไทยทุกปีเนี่ยจ่ายเงินให้พนักงานเงินเดือนเนี่ย
ค่ะ
30,000 ล้านบาท
อืม
เอาพนักงานออกหมดจะขาดทุนเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมอย่างนั้นปัญหาอยู่ที่ว่าหนี้มันมาก นะแล้วหนี้ในขณะนี้เป็นยังไง
ค่ะ อืม
เขาจะดูถึงเรื่อง debt equity ratio คือจำนวน ทุนที่มี
ค่ะ
ออกจากจำนวนหนี้ที่มีหารในจำนวนทุน
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ออกมาในรูปภาพจะเห็นว่าการบินไทยมีเขาเรียก debt equity ratio เนี่ยนะ
ค่ะ
4.7 นะก็คือ
อืม
มี มีหนี้เป็นต้นว่า อยู่200,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
แต่มีทุนแค่20,000 ล้านใช่ไหมฮะก็ออกมาเป็น
ค่ะ
4.7 ใช่ไหมฮะคราวนี้
ค่ะ
ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายการเงินของการบินไทยที่จ้างมาเร็วๆเนี่ย
ค่ะ
ตั้งมันเงินเดือนค่อนข้างจะถูกมาก ละเดือนละ1.2 ล้าน
อืมค่ะ
ล้านสอง
<laughs> คือคุณธรรมนูญ นายเก่าผมนะฮะก็เงินเดือนตอนนั้นเป็นฝ่ายการเงินนะ
ค่ะ
ครับ
เงินเดือนท่านอยู่มัน80,000 บาท
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเป็นดีๆก็เงินเดือน200,000 กว่า
ครับ
ค่ะ
อันนี้ฝ่ายการเงินเนี่ยจ้างมาที่ 1.2 ล้าน
โอ้โห
นะฮะ <coughs> ก็เป็นเรื่องของการบินไทยเขาแต่ว่าเขาก็มาพูดว่าไอ้
ค่ะ
4.7 เนี่ยมันไม่สูงเท่าไหร่หรอก ไปถึง 6 ยังได้เลย
อืมค่ะ
ใช่ไหมผมบอกก็พูดอย่างนี้ก็ถูกเพราะว่าการบินไทยแล้วมีคนจะให้กู้อีกแยะผมบอกว่าเพราะการบินไทยมีรัฐบาลค้ำประกันอยู่
ค่ะ
เขาใครก็ให้ก็ให้กู้นะแต่ว่าถ้าเหมือนในหลักการแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องยกตัวอย่างไงสิงคโปร์แอร์ไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมีเป็นทุนอยู่100 บาท
ค่ะ
มีหนี้อยู่7 บาท
ค่ะ
การบินไทยมีทุนอยู่100 บาท
ค่ะ
มีหนี้อยู่470 บาท
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะและนี่คือปัญหาใหญ่คราวนี้
ค่ะ
ฝ่ายการเงินที่แท้จริงแล้วการบินไทยในหนี้มากกว่านี้แต่มันมีวิธีเลี่ยงบาลี
ยังไงคะ
มีเรือบินอยู่ประมาณ20 ลำ
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อแต่ไปเจรจากับบริษัท ผู้ให้เช่าเครื่องบินเอายี่ห้อนี้เอายี่ห้อนี้แล้วก็การบินไทยก็เช่ามาใช้
ค่ะ
การเช่ามาใช้เนี่ยมันก็มีแต่ค่าเช่าแต่ไม่เป็นสมบัติ
ค่ะ
อย่างนั้นก็มันก็ไม่ลงในบัญชีว่าเป็นหนี้แต่ถ้าเอาหนี้รวมเข้าไปนะฮะก็อีกประมาณ
ค่ะ
80,000 ล้าน
โอ้โฮ
80,000 ล้านบวกกับแสนล้านหารด้วย 20,000 มันก็9 กว่าๆเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นจะมาพูดว่ามันไม่สูงไม่ได้
ค่ะ
นะทุกวันนี้ถ้าหนี้ไม่สูงจะวิ่งทำไมวิ่งบอกลด cost ลด cost ลด cost แต่มันไม่ไอ้นี่คือปัญหา
ค่ะ
ไอ้นี่คือปัญหาใหญ่ของการบินไทยแล้วขอโทษนะครับผมก็อยากจะพูดว่าในการบินไทยมีคณะกรรมการ ซึ่ง เป็นด็อกเตอร์ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
หลายคน คนหนึ่งก็ไปนั่งเป็นประธานอยู่อีก หน่วยงานแล้ว
ครับ
อีกสองคน คนหนึ่งจะเป็นผู้ว่าเร็วๆนี้
ค่ะ
อีกคนก็เป็นกรรมการอยู่แบงก์ชาติทั้งสามคนเนี่ยก็ มีความรู้เรื่องการเงินมหาศาลทำไมถึงปล่อยให้การบินไทยสร้างหนี้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงนะสามคนนี่จะต้องไปคุนเงินของประเทศในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ถ้าเบื่อปล่อยให้การบินไทยอย่างนี้แล้วเราไม่ห่วงเหรอครับไปคุมกันกับประเทศชาติจะเป็นยังไง
ค่ะ
มันก็เป็นสมัยต้มยำกุ้งอย่างผมพูดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยฝากเอาไว้ว่าคนที่รับผิดชอบ ดูให้ดีๆนะครับว่า
ค่ะ
เงินการบินไทยแค่แสนล้านเนี่ย กับของประเทศชาติมันแตกต่างกันเยอะแยะ
ค่ะแล้วพอเรามาดูถึงเรื่องของกิจการสมคบล่ะคะกัปตันคะ
ฮะก็ครับว่าไปครับเชิญครับฮะ
อันนี้ค่ะ เชิญค่ะ
กิจการสมทบคือมันเป็นกิจการ เอื้อประโยชน์
อืม
ให้การบินไทยไอ้นี่มันเป็นสิทธิประโยชน์
อืม
ของบริษัทไม่ใช่มรดกนะครับ
ไม่ใช่มรดกอืม
มรดกที่ขายใครก็ได้
ค่ะ
สิทธิประโยชน์ที่มันเป็นของชาติของ
อืม
การบินแห่งชาติ
ค่ะ
นะฮะถ้าเผื่อมันขายออกไปการบินไทยก็ ไม่มีเหลือแล้วไอ้คนซื้อไปก็ไม่ใช่มรดกซื้อไปไม่ได้
อืม
ตามหลักแล้วแต่พวกหัวหมอแยะจะหาทางแก้
ค่ะ
ดูสิครับว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยทำเงินให้การบินไทยเท่าไหร่นะในภาพที่สอนไว้ให้ดูนะ
ค่ะ
ปีหนึ่งปีหนึ่ง กิจการนี้ทำเงินให้การบินไทยปีละ 3,500 ล้านบาท
ค่ะเป็นภาพที่2นะคะกิจการสมทบ
นะ ภาพที่สองนะครับ
ค่ะ
3,500 ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
นะ นี่ถ้าบริการลูกค้าอื่นบริการตัวเองด้วยนะถ้าเบื่อการบินไทยขายนี่ออกไป ก็ต้องไปซื้อบริการคืนจากมาก็เป็นการเรื่องนี้เป็นฮะจะราคาเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแต่อันก็จะเป็นปัญหาตามมาที่นั่นถึงที่แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดที่จะเอา
ค่ะ อืม ค่ะ
กิจการสมทบเนี่ยไปขายใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
พูดเสมอเสมอว่าบริษัทขาดทุน อย่างนั้นต้อง
อืมค่ะ
ลด เลือดไหล
ค่ะ
นะไม่ให้เลือดไหล
อืม
นะก็เวลาเดียวกันก็ทราบว่าจะไปซื้อหุ้น สายการบินนกแอร์เพิ่ม
ค่ะอืม
นกแอร์ขาดทุนอยู่
ใช่
ปีนี้ 600 ล้าน
ค่ะ ค่ะ
จะไปซื้อเพิ่มแต่ไอ้นี่กำไรอยู่
อืม อื ม
3,500 ล้านจะเอาไปขาย
ค่ะ อืม
ผมว่าไอ้นักการเงินชนิดไหนมันคิดอย่างนี้ครับ
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้นะคะเมื่อเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่างการบินไทยกับไทยสมายล์ล่ะคะท่านมันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงบ้างอะคะ
ครับไอ้บริษัทไทยสมายเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงแล้วมันไม่ควรเกิดขึ้นเลย
อืมค่ะเพราะอะไรคะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าการบินไทยตั้งแต่สมัย พลเอกเปรมเป็นนายก
ค่ะ
ท่านก็เคยมีมติ จาก คณะรัฐมนตรีเอาบริษัทเดินอากาศไทย
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นบริษัท แม่ของบริษัทการบินไทยและการบินไทยร่วมกันเพื่อที่จะให้มาตรฐานการทำงานคล้ายๆกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการเสริม การขาย ทั้งทั่วประเทศ
ค่ะ
นะการสมัยนี้เกิดขึ้นเพราะว่าในอดีตก็มีคนที่ไม่เห็นดีกับการบินไทยเนี่ยจะไป ดึงสิงคโปร์
อืม
มาร่วมทุน ชื่อสายการบินไทเกอร์
อืมค่ะ
อ่า
นะเพราะว่าโกรธ นกแอร์หาว่านกแอร์นี่ ไม่ทำตามนโยบาย
อืมค่ะ
ก็เลยจะเอาต่างชาติมาฆ่าลูกซะใช่ไหมแต่พวกผมกับคุณชัดชัยอดีตก็ไปอธิบายให้
อืม
รัฐบาลฟังเขาก็เลยระงับไม่ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ที่น่าเกลียดเนี่ยที่ผมคิดถึงว่าระบินที่เขาคงตกลงกันไปแล้ว
อืม ค่ะ
พอเขาที่สุดก็ซื้อระบินตอนนี้มาไม่ได้ซื้อมาเช่ามาเนี่ย
ค่ะ
15 เครื่อง ผมก็เลยให้ดูว่าเอ๊ะก็บอกทุกมันนกแอร์เอ๊ะโทษไทยสมัยเนี่ยต้นทุนถูกกว่าการบินไทยจริงหรือเปล่านะผมก็เอาชาร์ตมาให้เห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะในบรรทัดแรกที่เห็นนี่
ค่ะ
จะเห็นว่าค่าน้ำมัน ก็เท่ากัน
อืมค่ะ
นะฮะ
ตามชาร์ตที่3นะคะ
นะฮะ นะฮะ
ค่ะ
เห็นค่าน้ำมันก็เท่ากันค่าขึ้นลงระบินที่สนามบินก็ต้องจ่าย
อืม เท่ากัน
เท่ากัน
ค่ะ
ค่านำร่อง
อืม
ก็ต้องเท่ากัน
ค่ะ
นะโอเคนักบิน กับลูกเรืออาจจะแพงกว่าหน่อยนึงใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
จะให้ดูว่าที่การบินไทย เบี้ยอัพจะเงินที่จ่ายสดๆนะไอ้ทุนพูดเราไม่พูดถึงแอดมินนะไม่พูดถึงค่าเรือบิน
ฮะ ครับ
ก็ประมาณจะเท่ากัน
ครับ
ค่ะ
5,000 กว่าเหรียญต่อชั่วโมงไปเชียงใหม่
ครับ 5,000 กว่าเหรียญนะครับ
นะ
ค่ะ
5,200 กว่าเหรียญแตกต่างกันอยู่ประมาณ20 เหรียญระหว่างการบินไทยกับไทยสมายนะ
อืม ค่ะ ไทยสมายค่ะ
ที่เหลือก็จะมีอะไรบ้างมีค่าเช่ามีค่าเครื่องบินก็การบินไทยเป็นเจ้าของเครื่องบินก็ต้องเท่ากัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ประกันภัยมีเชื่อท่านการบินไทยมีคุณภาพการบินดี ประกันภัยมันก็ลด
ค่ะ
เบี้ยประกันก็เท่ากันใช่ไหมไอ้ที่จะแตกต่างกันก็คือ
อืม
admin cost เอา overhead
อืม
แล้วมันแตกต่างกันขนาดนี้อยู่หรือใช่ไหมผมมองดูแล้วไอ้นี่มันเป็นการ
อืม ค่ะ
พยายามจะแยก ไอ้นี่ออกจากการบินไทยค่อยๆเอาออกไปแล้วพอในอนาคตก็จะเอาออกไปขายในตลาดหลักทรัพย์
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ก็คือขายสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
โดยหัวอย่างพวกนักหัวหมอ
ค่ะ
นะนักการเงินจะหาทางติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กเอาออกไปจนได้นะแต่ที่แท้จริงแล้วมันปัจจุบันนี้ที่ประเทศจะพูดถึงไอ้เรื่องการมีไทยสมัยขึ้นมาเนี่ยมันทำลาย
อืม ค่ะ
network ของการบินไทยอย่างไร
ค่ะ
นะ หายหมดใช่ไหม
โอ้ อันนี้สำคัญนะทำลาย
ค่ะ
เอาสำคัญอันนี้คุณเทศจะพูดเรื่องนี้เขาจะเห็นภาพเลยครับมันทำลายยังไงเวลานี้การบินไทยในอดีตเนี่ยมันเหมือนตู้
network
ATM
ค่ะ
ไปตู้ไหนก็ได้เบิกเงินได้หมด
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้มันตู้ใครตู้มัน
อ่า
จะเห็นภาพที่แท้จริงนะ
ความสะดวกก็ไม่มีละ
คือจะเอา การ์ดการบินไทยไปใส่ตู้สมัยเงินก็ไม่ออก
ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
นะนี่ผู้โดยสารก็เลยเกิดความ โอละเวงใช่ไหมอันนี้คุณสุเทพจะพูดนะคือผมพูดในด้านหลักนี้ให้เห็นซะก่อน
ครับ โอ้ดี
ค่ะค่ะ
นะผมอันนี้
มาทางด้านของคุณสุเทพค่ะไทยสมายเนี่ยเริ่มทำลาย network ของการบินไทยที่สร้างไว้ยังไงอะคะ
ครับผมขออนุญาต เรียนนะครับว่า เดิมทีที่กัปตันโยธินได้พูดไว้ว่าตั้งไทเกอร์เนี่ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ย
ค่ะ
การจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับไทเกอร์เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่มันไม่ชอบมาพากล
ค่ะ
ทั้งที่บริษัทไทเกอร์เนี่ย ขาดทุนอยู่ 7 ปีมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่ทำไมการบินไทยถึงตัดสินใจที่เขาไปร่วมตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาคิดยังไงที่เอาบริษัทซึ่งมีผลขาดทุนมาตลอดที่จะมาตั้งบริษัทร่วมทุน
ค่ะ ค่ะ
นะโอเคเมื่อไทเกอร์ไม่เกิดแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีการดิ้นรนผลักดันกับโดยฝ่าย กรรมการบางท่าน แล้วก็อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่
ค่ะ
ผลักดันให้เกิด สายการบินไทยสมาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสายการบินไทยสมายเนี่ยเราอย่างที่กัปตันเรียนไว้เนี่ยนะฮะ มันเป็นอะไรซึ่งเราไม่เห็นด้วยเลยที่จะตั้งไทยสมายนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะ ที่จริงเนี่ย network ของการบินไทยเนี่ยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ คือว่า เรามี จุดต่อใช้กรุงเทพเนี่ยเป็นจุดต่อนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปยังภูมิภาคนี้นะครับใน regional หรือในภูมิภาคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นฮ่องกงพม่า ครับโคลัมโบอะไรพวกนี้นะใกล้หมด
ค่ะ
จุดต่อที่ดีมากๆแล้วเสร็จแล้วเรายังมีจุดเชื่อมภายในประเทศ
ค่ะ
ที่แข็งแรง
อืม
นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็กรรมการก็อ้างว่าโอ้การบินไทยมีต้นทุนสูง
อืม
จำเป็นที่จะต้องลดค่าใช้จ่ายโดยการจัดตั้งไทยสมายขึ้น
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ย การจัดตั้งไทยสมายตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
ค่ะ
ยัง ไม่รู้หัวรู้หาง
อืมค่ะ
นะครับมันเป็นการผิดพลาดอย่างร้ายแรง เพราะมันไม่มีการ วางแผนให้รัดกุม
ค่ะ
นะครับเหมือนกับแก้ปัญหาไปวันๆเหมือนกับลิงแก้แหนะครับยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่ง นะครับวันนี้
ค่ะ
ผมถึงได้บอกถึงอยากเรียนว่า แต่ก่อนนี้เราเคยเห็นภาพของการบินไทยนะครับที่บินมาจากประเทศต่างๆมาสู่กรุงเทพแล้วก็กระจายออกไปในภูมิภาคและ
ค่ะ อืม
เส้นทางภายใน
ค่ะ
นะซึ่งเป็นเรื่องที่สวยงามมาก เพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางการบินที่ สำคัญที่สุดในภูมิภาคนี้
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนจะดีกว่ากรุงเทพ
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถือได้ว่าการที่ทำให้ network ของการบินไทยเสียหายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็นำมาซึ่งปัญหาของชาติด้วยนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ไทยสมายเนี่ย คือถ้าเผื่อตามรูปการแล้วเนี่ยควรจะเป็นสายการบินที่ support การบินไทยในเรื่องของจุดเชื่อมต่อไปยังเมืองต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะถ้าอ้างว่าไทยสมาย cost ต่ำ
อืม
ราคาต่ำก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็เชื่อมต่อกันได้พัฒนาได้แต่ นี่กลับทำให้มันยาก เช่นระบบสำรองที่นั่ง
ค่ะ
นะครับการบินไทยใช้ของ Amadeus นะครับซึ่งเป็นระบบที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั่วโลกกับสายการบินต่างๆแต่
ค่ะ
ไทยสมายซึ่ง จะเป็นเครื่องบินภายใน support การบินไทยปรากฏว่าใช้
ค่ะ
ระบบ สำรองที่นั่งอีกอันหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งค่ะ
เป็นการลงทุนโดยเปล่าประโยชน์500 ล้านบาท
อืมค่ะ
นะซึ่งอันนี้เราพิสูจน์ได้ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่รัดกุม
ค่ะ
แล้วก็มีพนักงานในฝ่ายการพาณิชย์คัดค้านว่า มันไม่ได้มันต้องระบบต้องเชื่อมต่อกันได้ในเรื่องสำรองที่นั่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าบุคคลคนนี้ก็ถูกย้ายออกภายใน2 อาทิตย์
อืมค่ะ
แล้วก็มาซื้อระบบในฟิแท
ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง นะฮะเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเนี่ย network การบินไทยเนี่ยของการบินไทยเนี่ยเพราะไทยสมายเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า มีปัญหาอย่างมากๆนะครับผม
ค่ะ อย่างนี้ก็เท่า